แน่นะแป้ง
เฮ้ยวันนี้เขามาตัดไม้กันค่ะทุกคน ตัดไม้ทำหลักถั่วค่ะเฮ้ยเราเจออะไรนี่
อันนี้ผ้าใครนะเสื้อเสื้อเหรอ
แน่นะแป้ง ไว้ได้ยอดไหวมาซื้อนมให้มึงกินนะ
ตัดตัดใบมันออกก่อนนะกิ้งมานะกิ้งมานะ กิ้งบนนะ
เออ อู้เป็นหนามหมดเลยเนาะกว่าจะได้กิน
เอาละ ปอกเลยปั๊บเลยฟันเข้าโคนมันนะ นะ
หนามทั้งนั้น เสาะหนามออกเหรอ
ก็ตามสิ
โหกาบมันออก
อืม
เนี่ย
แล้ว
แป้งเอ้ย
ถึงป้าแดง อย่าง
นี่ก็ได้ไรเอ้ย
เหยียบตัวนี้ก็ได้
นี่ก็ได้
นะจับไว้เดี๋ยวเดี๋ยวหักนะอันนั้นเอา จับไว้จะหักยอดเลย
มีมีเท่าเหม็น
นั่นหลุดไปแล้วนะหลุดไปแล้ว เอานะออกเลยแล้ว
ขมมาเขื่อมย้อน ได้เอ้ยมีก็ได้ อย่าไปอดเข้าเด้อมีอะไรไง
เอาไปตอกกล้วยสักอันดิ
ดู
ส่งเท้าแล้ววะ
เจอเอามาอันนี้ ไปตอกให้
เห็นไหมหวายขม
อิ่มแล้วเหรอ
ต้องเห็ดหานที่เตียวเขาจะเอาไม้นี่เนี้ยเรียงลำนั่งที่น่ะ
ส่วนเออจะที่เจ้าทานข้าวลูกกับล้าน
เนี่ยแต่บิดนะ
ตัดไม้ตัดทอไปให้ไม้ให้ส่วน ให้มันปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ
ไม้ ตัดเอาไปเรียงลำทำเป็นที่นั่งอยู่น่ะ
ขึ้นไปบนก่อน
อยู่เนี่ย
มาหายขึ้นขึ้นมา
มันจะได้หลายหลายเขาจะลองไปแจง
เนี่ยไปสาวนางตรงนั้นนะ
ไอ้น้อยนั่งด้วยกันขึ้นนะ
คนบ่นั่ง ไม่หนูหนูกินคนเดียวพี่แป้งกินแล้ว
อยู่แล้ว ย่าไปพ่อ
อันนี้อะไรนะ
เอาไปเอาเอาเขาไปนั่งหลัง
กาแฟ
เออแมนแมน
นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้เดี๋ยวกระดกมันรวมมันก็
อืม
เอา
อืม
มันแดง
แม่นบ่
ดำปื้อปันน้ำพริกเลยเฮ้ย
คันบ่ได้เนี่ยมันเลยบ่เด้ง
มันบ่
มาอยู่พร้อมกันนี่นะ
ถ้าคันได้มันเด้ง
อืม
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 ถ้าคันได้มันได้ปะเถอะ
อืม
ส้มบ่ ปิดคลิปก่อน
ปิดดีก่อนเนี่ย เดี๋ยวให้เขาปิดดีก่อน
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้มาตัดไม้หน่อยให้
ยอดไหว
น้ำเจียวผักปลากระป๋อง
อืม
อืม
ก็อีกสิ่งหนึ่งสิ่งยากอืม อืม
อยู่ให้อยู่ส่วนคือเก่าแน่
เดี๋ยวกินข้าวในป่า
กินสองอย่างนั้นหนึ่ง
น้ำพริกปลาร้าของมักนะครับพัว
ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
อืม เขาเจ้าคำเขาเจ้าคำไหม
อืม เดี๋ยวคำปันมากินข้าวมาให้มาส่วนมาอะไรบ่เคยห่อกับข้าวมามาหากินข้าว มีคนห่อสู้กินแล้วเด็ก
โลไปเลยก็บอกมา
บ่ยากว่ะ ห้องเบิดหยัง
หมดแล้ว
แม่นบ่
สบายถุงหนึ่งเมาน้อยเนาะ
อืม
มันไม่รู้เหลือ
ต้มต้มหมดไปค่ะ
ที่ต้มยำไม่หลง
ไม่ลอง
ลองดิ
ถือว่าต้มเยอะๆวะ
อืม
น้องบอก
อืม
ดองเป็นปีแล้วนะ
อะไรหน่อไม้อะ
อืมดองแต่เดือนตุลา สาย
ต้องมาทางลงสักทีแล้วก็กัน
อืม
เอาไอ้ กบไอ้หนวดมันไว้
อืม
ลูกมันบ่มีกินแล้ว
มันผัดใส่หมู หมูตุ้ม หมูหกสิบบาทผัดสองเนี่ย
อืม
มันสั่นกองมาแล้วก็จะมาถึง
อืมอืม ไม่แกงน้อยก็เยอะ
มันเข้าปากซองนะหาเปิด มันจะซื้อไปใส่
อืม
ต้มทองนะ เขาต้องให้มันหมดหลับเมื่อกี้เลยล้างห้าน้ำหกน้ำ
อืม กินไม่ได้มาให้แป้งหุงให้หมา
หมอกินได้ไม่ยากหรอ
หรือ อืม
ล้างอะไรน้ำ
อืม
อะไรมัน
อืม
อ่อน
ได้เบอร์อย่างเจียเข้ามาบอก
ยัง
เฮ้ยน่ามีจัง
ลดข้าวหน่อยอีตาลมันหอบ ให้มันกินน้อยลง
อืมน้อยลงน้ำเยอะ
อืม
หอบฮึกฮึกฮึกลีตาลนะ
อร่อยเวลาเข้าเมย์ไปซื้อกินนะสู่อ่ะ
อ้วน อร่อย
เนี่ย
แค่ไปแซ่บไปอิ่มแล้ว
อร่อย
อุ่นต้มหมูกิน
อืม อืม
ต้มเต็ม
ไหนขอชิมบ้างไหวเป็นไงรสชาติอะ
อืม
กูต้องฟาดเลยนะ
อืม
ไหวดิบอะ
อร่อย
เอาพี่เดียว
มันเนี่ย กัดปุ๊บเลยมันก็หน่อยนึงนะ
อืม อืม
อือหือ
เป็นไง
ฝาด จำผิดกูละ
อืม
ขันมาอีเอามาเจียวนี่เผาไฟคนเผาทางหลังมันนี่นะ
อืม
ที่เจ้าเราห้อยกิน
แล้วก็มาปอกมาเจียวมาแกง
อ่ะชิม
นี่แม่ไปตัดกัน ไปลงห้อยมา
ไม่เคยแมนมาขบแบบน้อย
แกใส่หอย
อืม เจ็บจัง
เอาว่ามีฝันขวาจะไปฝันซ้ายกันยังวะ
ไม่บ่
มันจะเลิกไปเจ้าเหรอ
จะลองฝันไหมด้วยเนี่ย
ว่ามัน เดียวเหรอ
อืม
ฟันไปดิ
โอ้
ไม่ใช่น้ำน้ำน้ำแสะเขาโปรโมทมีดไอแมนไปเยอะไงอ่ะมีดน้ำมึงอะคมคมอยู่เลย
ผม
โม่มาทำขายนะ
ที่ทางที่ซ้าย
ไอ้ฟันยอดหวายเนี่ยมันต้องมีถาง
อืมไม่ข้าง
มีแหลมเกี่ยวมือว่าตำมือแล้ว
เกาะ กลับมาที่งานไม่ได้
ได้โอ้โหฝั่งไปเราปวดนานปวด
อือหือ
อืม
กินไปกินอ่ะ
ปวด
โอ้ขี้ดิน
สองวันสามวันก็หายปวด
อืม
น้ำไหวเนี่ย <coughs> มันต้องมีถาง ถางพวกแล้วก็ดึงมาเฮ้ยไปเถอะเก็บมะเขือฉีดยามะเขือบ่มี เช้ามาเพิ่งน้อย พาเบ็ดคนละคัน
ตกปลาดิ
เบ็ดเออเบ็ดคนละนิดโอ้ ไอ้ชายก็ปล่อยทิ้งจนแห้งไปหมดแล้วมะเขือ
อืมเสียดายเนอะเลย
อืม เอา คนเก็บบอกเก็บอ่ะไปตกสปาตกสปาปล่อยแม่งทิ่มเลยแล้วก็
อืม อืม
มันก็เหนื่อยก็ยกคน
อืม
คนเดียวทั้งหดน้ำทั้งเก็บทั้งเอาไปขายโอ้โห มีรถวิ่งแบบนี้ หาเลาะเก็บของขายแม่งต้องห่วง
ตกลงแห้งทางให้ไม่ได้เก็บเลย
ห่วงเอาเบ็ดไป
นี่คือเครื่องสูบน้ำนะคะเครื่องสูบน้ำบ้านนอกของเราเราใช้เครื่องคูเบอร์นี่ค่ะ เห็นไหม